มาค่ะ วันนี้เรามาทำอาลัวนะคะอาลัวนมสดนะ บีบดอกเป็นดอกกุหลาบแบบนี้เลยนะ สีสันสวยงามนะ อร่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอแนะนำแป้งก่อนนะคะ แป้งในคลิปนี้นะ มันสามารถใช้ได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะ แป้งสาลีตราพัดโบก ตราบัวแดง ตราว่าวนะ ใช้ได้หมดเลยนะแป้งตราบัวแดงเนี่ย ปกติแม่โอใช้ทำซาลาเปาเนาะแล้วก็ตัวว่าวแม่โอก็จะใช้ทำของทอดต่างๆนะคะ นอกจากแป้งที่แม่โอบอกไปแล้วยังมีแป้งตาหงขาวนะคะ ที่แม่โอใช้ทำขนมปังเนาะเป็นของ UFM นะ UFM เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทยนะคะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้เนาะ เราก็ใส่ส่วนผสมตามที่แม่โอขึ้นให้เลยนะ ใส่ไปให้เรียบร้อยเสร็จก็เราก็ตามอันนี้เป็นน้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลไปนะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะทีนี้เราคนส่วนผสมนะให้น้ำตาลละลายให้แป้งละลายดีแล้ว เรานำมากรองค่ะ กรองสักหนึ่งรอบนะเผื่อมันไม่เนียนพอเนาะโอเค ตั้งไฟด้วยไฟอ่อนๆนะกวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะคะ กวนจนกว่าแป้งของเราสุกพอแป้งสุกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะลื่นๆแล้วจะเบาๆไม่ติดพายไม่ติดกระทะใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ พอได้แบบนี้เราก็นำมาแบ่งค่ะ แบ่งตามสัดส่วนที่เราต้องการเลยนะคะ ผสมสีสีก็เอาที่เราต้องการเลยนะคะ ดอกกุหลาบก็เขาก็นิยมเนาะสีชมพู สีส้ม สีแดงอะไรแบบนี้แหละเนาะก็โอเคก็พอผสมเสร็จเรียบร้อยตักใส่ถุงบีบรอไว้เลยค่ะนะคะ ในคลิปแม่โอผสมอยู่ 3 สีนะ ก็มีสีส้ม สีแดงแล้วก็สีเขียว สีเขียวจะทำเป็น กลีบเลี้ยงกุหลาบนะคะ โอเค ก็ผสมสีเขียวไปพอเสร็จเรียบร้อยเรามา เตรียมการบีบ อันนี้เป็นหัวบีบนะใช้ 124 นะคะ จะใช้ 104 ก็ได้ 102 ก็ได้นะคะ แล้วอันนี้เป็นก้านร่มนะคะ แล้วก็มีไม้บล็อกรองก้านร่มนะคะ การบีบดอกอันนี้เราก็ทำเกสรนะ แล้วก็บีบเป็นวงกลมเล็กๆนะ พยายามให้เขาชิดกันมากที่สุดนะคะ บีบไปแบบนี้เนาะทีนี้ก็อันนี้เราจะทำ3กลีบนะ ก็คือกลีบที่1ก็บีบไปเลยครึ่งทาง แล้วต่อจากนั้นก็กลีบที่2ก็เริ่มตั้งแต่กลางกลีบที่1เนาะไป จดจนให้เสร็จครบ3กลีบนะ และทีนี้ก็ อันนี้ก็ บีบกลีบรอบนอกนะ ก็บีบขึ้นไปทำเป็นตัว U นะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ปาดด้านล่างนะ พยายามจัดทรงให้เขา ถ้าเกิดเรามันมีอะไรที่เลยออกไป เราสามารถใช้ปลายหัวบีบเราเขี่ยให้เขาตรงเข้ามาได้นะคะแล้วทีนี้ก็กลีบเนาะ เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็ค่อยๆบีบดึงออกมาแบบนี้เนาะก็จะได้กุหลาบที่มีกลีบเลี้ยงแบบนี้นะคะ เสร็จก็เอาออกวางบนกระดาษไขไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะ ใครไม่ตากแดดจะเอาไปอบก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างนะการบีบเห็นไหมแม่โอก็จะทำโค้งขึ้นไปเป็นลักษณะตัวยูคว่ำเห็นไหมแล้วก็บิดปลายลงมาแบบนี้นะคะ พอถ้าเกิดมันเสียทรงก็ใช้ปลายหัวบีบนะคะ จิ้มเขาให้ไปเป็นทรงนะคะเห็นไหมอ่ะ ก็บีบไปเรื่อยๆจนได้ตามที่เราต้องการนะคะ ปกติก็จะบีบชั้นในเนาะ3 5 แล้วข้างนอกก็7นะจะประมาณ3ชั้นโดยประมาณแบบนี้แหละเนาะอ่ะโอเคพอเสร็จก็ใส่กลีบฮะกลีบก็จิ้มเข้าไปแล้วค่อยๆขยับขยับขยับออกมา อันนี้เป็นถุงบีบตัดแบบเฉียงๆเอานะคะอ่ะก็เห็นไหมได้ดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วก็นำไปอบนำไปตากแดดก็แล้วแต่นะอ่ะพอครบแล้วแห้งแล้วได้ที่ก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะ ขนมตัวนี้อยู่ได้นานนะคะอยู่ได้นานบอกไว้เลยเนาะถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ